สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนกับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้ตำคือเก่าครับพี่น้องตำตีนไก่กุ้งสดครับตำอิหยังก็ซุปเปอร์ตีนไก่กุ้งสดเบิ่งเด้อพี่น้องตีนไก่ โอ้เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ มามากุ้งสด ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องแก้มกับ ผักสลัดครับพี่น้องมื้อนี้ได้ผักสลัดกรอบมา พูนะกรอบๆแกรบๆเลยกับผักคือมื้อวานนี่ก็หลายอย่างฟังเสียง ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องพี่น้องมึงเด้อน้ำทั้งหลังเบิ่งพี่น้องให้หน้าใหญ่ๆน้ำเต็มเลยครับมื้อนี้โอ้ฝูงบินต่ำเอามาแล้วฝูงบินต่ำฝนตกเมื่อคืนครับฝนตกแห้งขนาดเลย มื้อแลงไปไต่กบพูนะฟังเสียงเขียดจะหน้ามา บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องจวดจาดเลย ใส่ผู้เดียวครับ สาวสีไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้มามามา บรรยากาศครึ้มเบิดมื้อครับ อืม อืม มื้อนี้เปื่อยกว่ามื้อนั้น เปื่อย เปื่อยกว่ามื้ออัน กินกับสาวสีบ่คือมื้อนั้นน่าจิแม่น เอ้า อื้อหือ เผ็ดจวดๆเลย อืม โอ้ จวดจวด อืม มื้อวันกลางงาน บรรยากาศ บรรยากาศงานเนี่ยเนาะ ฝนตก มื้อแลงผู้ใหญ่บ้านประกาศตะกี้ ม่วนม่วนพี่น้อง อื้อหือ กรุบกรุบดีครับ อืม อืม ใช่ผักอัน แนวบ่มักของสาวสีน่ะ <laughs> เมื่อวาน เจ้าไปกินสตอมาบ่ คิดพ้อว่าเจ้าของกิน ผักขา อืม อืม ฝูงบินตำมาน้ำฝน ไม่หรอกฝนตกแล้วมัน มันเปื้อนมันจืด ฝูงบินตำไหล ได้กินแล้วเพิ่นก็มาแล้วมัน ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเขียดหน้าห้อง บรรยากาศ ข้างนอกกบกับห้องนั่น อบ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 เลย อืม ตีนไก่ก็ว่าเปื่อยอยู่ ก็เปื่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่า ตัวขาใหญ่มันเอาบ่ได้ <laughs> น่วม เพราะมันเป็น เป็นกระดูกแข็ง ว่ามันใส่ตำหอยเชอรี่บ้าง กรุบกรุบดีครับ อืม เผ็ดจ้าจ้าเลยพี่น้อง อืม อืม ดีเข้าตาบ่าวท้าว พี่ ผักขาพี่น้องผักขา โอ้ยมันมีหยอด เออ โอ้ย โอ้ยหยอดน้อยๆนึงตัวนี้ คนละต้น คนละต้นมาครับกินหวานเออเออเอองั้นแล้วระว่างไว้ก่อนพี่น้องโอ้ยบ่ไหว เฮ็ดจังไดมันอยาก <laughs> พูดน่ะตุกกุ้งก็มีตัวใหญ่ อืมมันเปื่อย อืมเสียงดังไงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดังกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บนะ อืม ผักชีตรงวัน อืม อืมโอ้ยมะละมะละที่เบิดก่อน มะละเบิดพี่น้องมาใส่กับกุ้งกุ้งกุ้งสดนี่พอดี อืม ชั่วเออ <laughs> โอ้ย ไก่โซ่วันไรไก่ เป่าเงิน ใส่ก่อน กินไปนำฟังเสียงเขียดเจ้าหน้าไปนำ มื้อแลงไปหาไต่กบพี่น้อง หนีโควิดไปหาไต่กบ ทุ่งนา ฟังเสียงกบเสียงเขียดอู้ นะ โอ้ย กดจ่ายอีหลีพี่น้องเอ้ย ห้องให้นี่กบห้องในโรงเรียนครับ ยามคืนแจ้งเลยเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปไต่กบ <laughs> เว้าคือว่าซั่นเนาะ <laughs> บ้า <coughs> กินผู้เดียว บ่มีสาวสีมาญาด บ่ว่ามาญาดพี่น้องมากินนำโอ๊ยมาญาดเพราะว่า บ่ <laughs> มาญาด บ่มีผู้ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มกินนำนะ ก็เป็นอีก แบบนึงถ้ามีผู้ มายุ่มยิ้มยุ่มยิ้มนำมันก็แซ่บอีกแบบนึง สาวสีเพิ่นกินเพิ่นก็ คือว่ามัน กระดูกมันแข็ง ว่าแขวบ่ค่อยดี บ่กล้ากัดมุมแล้วว่ะ อืม อืม น้องเอ้ย จวดจ้าดครับ ดีนะฝูงบินตำบ่อน ขึ้นมากวนหน้าด่างปานใด พุ่นน่ะกุ้งสดพี่น้องโอ้ย ตุ้งตึงเลย อืมอืม ฟังแล้วก็นึกภาพไปนำพี่น้อง <laughs> นึกภาพว่าหยังวะติ นึกภาพว่าตอนนี้กำลังนั่งอยู่ ข้างไร่นามีน้ำหลายๆ <coughs> อืมขอโทษขออภัยครับพี่น้อง อืม บ่มันเป็นโควิดหรือบ่ <laughs> มื้อนี้ ฝนตก ช่างบ่ได้เข้ามาเฮ็ดเถียงนาครับ เพิ่น ฝนแฮงอีหลีครับ เพิ่นว่าขอไปเบิ่งน้ำนาก่อนว่าซั่น อืม ว่าสิกินยอด ผักขาครับ มันเป็นยอดแก่พี่น้อง อืม มันสิมีเอ็นกรุบๆ ความแซ่บมันอยู่หม้องนี้แหละพี่น้อง มีเอ็นกรุบๆนำ โอ้ พู้นน่ะ เบิ่ง อืม พู้นน่ะ อืม พริกสบ พริกสบแดงเลยพี่น้อง เผ็ดจนปากเวอ <laughs> คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เอาแบบเผ็ดๆนั่นล่ะ มันจั่งคัก อืม เนาะ อืม เพื่อความสะใจ เผ็ดจวดจาด พู้นฟังเสียงฟังเสียงเขียดหน้ากล่อมพี่น้องแจ๊ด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  หืม เขียดหน้าสมน้ำหน้าบ่แอบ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  <laughs> มื้อแลง ภารกิจไต่กบพี่น้อง ฟังข่าวสิได้บ่ได้น้ำมันหลายสิได้บุนี่ <laughs> น้ำหลายครับ อืมเบิ่ง เอาแนวติดแมงวันมาติดไว้ข้างหน้าถ้าซั่นบ่อยู่ บินตอมอยู่พวกนั้น อืม เริ่มฮ้องแล้ว ในหนองในสระ เอาแซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆเผ็ดๆจวดๆนี่ล่ะมันจังคัก ใส่มันจวดจาดเลยตำไอ้ตำตีนไก่กุ้งสด นะครับตำซุปเปอร์ตีนไก่กุ้งสดต้มสิเปื่อยแน่อยู่มื้อนี้แต่ว่าก็บ่คักปานใดคันสาวสีเพิ่นเพิ่นก็ว่าสิบ่เปื่อยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าแขวบ่ดีเพิ่นว่า <laughs> ฮะ แซ่บๆจวดๆฟังเสียงเขียดจะหน้า ฝนตกเมื่อคืนนะครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนตกแห้งอีหลีพี่น้อง จนน้ำให้ใหญ่ๆนี่เบิ่ง ขาวปาบๆเลยพี่น้องเนี่ยไต่กบก็คือสิคันบ่เอาแหมันบ่ได้ดอกพี่น้อง หว่านห่าวเอาโลด น้ำหลายครับทาง อำเภอ มื้อนี้อยู่บ้านสาวสีครับ แต่ว่าสาวสีไปเฮ็ดงาน ทางอำเภอนาตาลนะครับ อยู่บ้านบ้าน บ้านอิหยังล่ะก็คือบ้านนาสตังหม่องบ่าวท้าวมาเฮ็ดเถียงนานะครับเอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องไว้ซ้ำนี้นะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ